ตีสนิทสะกิดกอง
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนฉันที่เคยหลอกกันทั้งหมดทั้งสิ้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จิรีและตีสนิทสกิดกองมาแล้วค่ะ มาพร้อมกับภาพเบื้องหลังความสนุกสนานจากกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ของค่ายอาร์สยาม วันนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาอาชีพคนตาบอดอำเภอปากเกร็ด กับกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง สัพเพ สัตตา ของเอเซียร์ อาร์สยามค่ะ วันนี้ทุกคนตั้งใจทุ่มเทกันเต็มที่ เพื่อให้งานออกมาดีที่สุด จนมาถึงเวลาพักกองเพื่อรับประทานอาหารเที่ยง สาวเอเชียของเราคงไม่รอช้าค่ะ ต้องรีบหาอะไรมาทาน เพื่อเติมพลังกันก่อนนะคะ
เฮ้ยถ่าย MV ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ หิวมากๆเลย มาในเลย ของดีๆทั้งนั้นเลย โอ้มีไข่ด้วย แกงเขียวหวานด้วย น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ กินเลยดีกว่าเนาะ หาจานหาจานหาจาน
พี่เซีย
ครับ
อันนี้ของไหว้พระครับกินไม่ได้
โอ้นี่พระเอก MV เซียนนะเนี่ย ของไหว้พระเหรอคะ กินไม่ได้ ถวายพระใช่ไหมคะ ตายเสียดายจังเลย
ผมเอาไปเก็บให้
โอ้เป็นพระเอก MV ยังใจดีด้วย ขอให้ MV ดังๆนะน้องนะแหม
แหมเกือบไปแล้วนะคะเอเชีย เกือบแย่งอาหารใส่บาตรพระทานซะแล้ว บาปตายเลยนะคะ ดีนะคะเนี่ยที่พระเอกของเรามาเตือนซะก่อน ต้องขอบคุณพระเอก MV ของเรามากๆเลยค่ะ
ดีนะเนี่ยหลอกพี่เซียมาได้ของดีทั้งนั้นเลยเนี่ย เสร็จโจรละมื้อนี้
แหมทำไปได้
อ้าวไงพระเอกของเราเอามากินเองซะอย่างนั้นละคะ แล้วที่เตือนสาวเอเชียเมื่อกี้ คือหลอกใช่ไหมคะเนี่ย อย่างนี้ต้องจับตีก้นซะให้เข็ดทำเอาสาวเอเชียของจิริตอดทานเลย แต่ยังไงก็ถือซะว่าเป็นการลดความอ้วนนะคะสาวเอเชียค่ะ แล้วกลับมาพบกับตีสนิทสกิดกองได้ใหม่ครั้งต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง